ำอะไรไม่ได้มันก็ต้องรอนะแต่ที่จริงคิดว่ารอพวกเรารออะไรรู้ไหมรอคิดว่าจะมีข้อสรุปโดยที่ผู้ที่ลงพื้นที่อ่ะเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่อ่ะเขาจะสรุปเขาจะสรุปข้อความทั้งหมดแล้วส่งส่งอีกทีหนึ่งอ่ะเนาะ อ่ามาสรุปเป็นสรุปเป็นทางการอีกทีอ่ะว่าดำ หรือหวายเนี่ยผิดไหมอะไรทำนองเนี่ยนะแต่ก็เงียบจนเป็นจนเป็นปีปีกว่าเอาไม่ไหวแล้วนะแซนก็มาค้นดูเอ๊ะมันยังไงแล้วก็ได้ยินทำแม่งนางหวายพูดอะไรเกี่ยวกับว่ามันถูกมันทำถูกเจ้าหน้าที่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ไม่ไม่มีความผิดเจ้าหน้าที่ก็บอกไม่มีความผิดอะไรแซนก็เอาใบที่แซนเคยจดจากที่ทนายอ่านให้ฟังเนาะเอ๊ะอะไรคือคอทชแซนก็มาค้นรื้อหานะพอแซนค้นรื้อหาแซนก็เอามาพูดในคลิปนะว่า เจ้าหน้าที่ชุดเนี้ยมันยังไงอยู่นะคือแซนเปรียบเทียบเจ้าหน้าที่เป็นเหมือนพยาบาลหรือหมอ ที่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ การสุข รักษาเนี่ยเขาจะมี กฎระเบียบใหม่ออกมาเรื่อยๆว่าหมอต้องทำอย่างนั้นการรักษาต้องเป็นแบบนี้เขาจะต้องเปลี่ยนในในวงวงการของหมอของพยาบาลน่ะอย่างเช่นป่าไม้ก็เหมือนกันจะมีโครงการนั้นโครงการนี้โครงการคทชเจ้าหน้าที่จะต้องรู้แน่นอนอ่ะ แต่อันนี้เจ้าหน้าที่เขียนมาบอกว่าพื้นที่ที่หวายนะเป็นพื้นที่คทช แต่แซนไปตรวจดูแล้วมันไม่ใช่คทช แล้วเอ๊ะ แล้วทำไมเจ้าหน้าที่พูดอย่างนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าหน้าที่แทนที่เขาจะรู้เขาต้องประชุมกันตลอดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งระบบใหม่ตั้งโครงการใหม่อะไรขึ้นมาไปถึงไหนยังไงน่าจะรู้ไม่ใช่เหรอแต่ทำไมเจ้าหน้าที่ชุดนี้เขียนมาในที่หวายว่าที่ห้าไร่น่ะเป็นคทชแซนก็ไปตรวจดูว่าที่มุกดาหารน่ะคทชเข้าก็จริงโครงการเข้าก็จริงแต่เข้ายังไม่ถึงที่อำเภอดงหลวงเลยอำเภอดงหลวงยังไม่มีสักแปลงสักที่เลยเพราะที่ของหวายตรงนั้นมันเป็นอำเภอดงหลวง คือที่ที่เข้ามาโครงการที่เข้ามาจังหวัดมุกดาหารมันใหญ่มันกี่อำเภอล่ะมันเข้ามาแค่อำเภอดง ดอนตาลอำเภอคำชะอีกับอำเภอเมืองสามอำเภอเองอำเภอดงหลวงยังไม่ถึงเลยแล้วเจ้าหน้าที่เขียนไปได้ยังไงว่ามันอยู่ในโครงการคทช ก็เหมือนว่า ขบวนการหรือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะการพัฒนาของขององค์กรเนี่ยเวลามีอะไรเปลี่ยนแปลงต้องประชุมกันเจ้าหน้าที่ต้องรู้สิทำไมเจ้าหน้าที่ไม่รู้หรอว่าโครงการมาถึงตรงไหนแล้ว
ตอนนี้แซนเริ่มไม่มันมั่นใจกับเจ้าหน้าที่ชุดนี้ละแต่หวายก็ไม่เคยเอามาแอบอ้างหรือเอามาเป็นอ่า แบ็คหลังอ้างถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะยังไม่มีนะแต่ การที่แซนไปค้นดูว่าเอ๊ะคทชคืออะไรทำไมเจ้าหน้าที่ชุดนี้ถึงไม่รู้เลยเหรอว่าโครงการคทชมาถึงไหนแล้วเข้ามาตรงนี้หรือยังหรือยังไงเราก็เริ่มเอ๊ะแล้ว เอ๊ะแล้วเป็นช่วงที่ พลเมืองดีสายน้ำเนี่ยก็รอนานเหลือเกินก็พยายามบอกกับ เอฟ ซี ว่าเออทนายตามอยู่นะทนายตามอยู่นะนะก็นั่นแหละมันทำให้แซนไม่มั่นใจกับกับอะไรที่นางนางหวายเอ่ยเอ่ยอ้างมาว่าเอ๊ะมัน มันจริงไหมหรือมันแค่อ้างนี่แหละสิ่งที่แซนไป มีอยู่คาใจอยู่พอไม่นานสายน้ำเริ่มไม่มั่นใจแล้วก็หนุ่มน้อยร้อยเอ็ดเข้ามาร่วม ที่ไปแจ้งให้ให้มันเด็ดเดี่ยวไม่เอาเจ้าหน้าที่ชุดที่เราเรามาครั้งแรกที่เราสงสัยละก็นั่นเป็นที่มาของนางบานเริ่มอ้างละ นางบานเริ่มอ้างว่าเจ้าหน้าที่ชุดแรกเนี่ยออกใบอนุญาตให้แล้วเป็นโครงการคทชตอนนี้ใบอนุญาตอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปค้นหาเพราะนางมีเอกสารเยอะมากเป็นลิ้นชักลิ้นชักเลยเพราะว่าเอกสารคดีของน้องผลไม้ด้วยคดีฟ้องกับคนอื่นด้วยก็เลยเยอะเดี๋ยวต้องไปหาใบอนุญาตที่จริงๆแล้วมันเป็นการอ่าเขาเรียกอะไรแสดงละครเพราะว่ามันไม่มีแต่นางกำลังครั้งแรกที่นางอ้าง ว่าเจ้าหน้าที่ชุดแรกเนี่ย ที่บอกว่ามีโครงการคทชเนี่ยอนุญาตเธอแล้วนะในคลิปไลฟ์สดตอนนั้นนะก็เลยยิ่งทำให้ครั้งแรกที่นางอ้างละนางเอามาอ้างนะ คือตอนที่นางเอามาอ้างอ่ะเราจะคิดยังไง เราคิดว่าเจ้าหน้าที่หนุนหลังจริงไหม หรือนางแค่เขามาอ้าง แล้วการที่เจ้าหน้าที่เขียนว่าโครงการคทชหรือเจ้าหน้าที่เอื้อเอื้อกับนางหวายหรือมันเป็นแค่มันเป็นอย่างนี้หมดคือเจ้าหน้าที่พอมีอะไรก็เอื้อกับชาวบ้านหมดไม่ใช่ว่านางหวายมี อภิอภิสิทธิ์พิเศษอะไรเลยไม่ใช่อ่าหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือไม่จริงอย่างที่นางหวายอ้างละนะกำลังคิดอยู่ว่านางหวายเอาเขาเอามาเขามาแอบอ้างซื่อๆโอหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาทำอย่างนี้จนเคยกับทั้งหมู่บ้านหลายหมู่บ้านแล้วเป็นอย่างนี้เองหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบเห็นไหมว่าอ่านางจะอยู่ในวงเวียนวงจรกับผู้หลักผู้ใหญ่นางจะเอามาอ้างนะจะเพื่อประดับ ตัวของนางว่านางเส้นใหญ่นางมีอ่า นางมีอะไรอ่ะนางมีดีกว่าคนอื่นอะไรยังไงหรือเปล่านี่แหละนะทุกคนก็เอ๊ะนางก็เป็นชาวบ้านธรรมดานางจะมีสิทธิ์อะไรให้ผู้ใหญ่มาช่วยมาเหลือนางจะก็นางก็เอาความอ่าอย่างที่บักนาเคยพูดอ่ะเอาความน่าสงสารฉันเป็นผู้สูญเสียลูกฉันตายนี่แหละเราจะเห็นว่านางจะพยายามดึงเอาผู้ใหญ่ลงมามาเกี่ยวข้องแล้วก็ให้คนเข้าใจว่าผู้ใหญ่อ่ะช่วยเหลือนางอยู่ข้างหลังอย่างเช่นเนี่ยคดีเนี่ย ทำไมจริงๆแล้วถ้าเป็นคนอื่นมันเข้าสู่ขบวนการขึ้นลงขึ้นศาลไปแล้ว อันนี้ก็คืออะไร รอไปอีกห้าเดือนนะรอไปอีกสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหรือหกเดือนนะรออะไรร้องขอความเป็นธรรมร้องครั้งที่หนึ่งรอสองเดือนร้องครั้งที่สองรอไปอีกสี่เดือนรวมเป็นเป็นครึ่งปีนะก็ อันนี้คือสิทธิ์ ใช่อยู่สิทธิ์ใครก็ทำได้ไม่ใช่แค่นางหวายทำได้ แล้วเราจะอ้างว่านางหวายมีแบ็คดีไม่ใช่คนอื่นไปทำมันก็เลื่อนแบบนี้เหมือนกันไม่ไม่ถือว่าเป็นแบ็คดีมันสร้างความไม่มั่นใจให้กับแซนแล้วสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ที่นางหวายอ้างเอ่ยหรือเกี่ยวข้องกับตัวนาง อ่าในสองสามวันนี้นะทุกคนก็ได้ยินว่าตอนนี้ ล่าสุดเอา สูงสุดที่นางไม่ยังไม่เคยเป็นครั้งแรกที่นางเอามาเอ่ยก็คือตุลาการเป็นอัยการอ่าคดีป่าหวายที่ร้องเรียน ความยุติธรรมไปก็อัยการอีก นะอัยการมดห ส่งต่ออัยการภาคส่วน อัยการสูง นะต่อต่อต่อไปคือตอนนี้นาง อ่าไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ชั้นอัยการตอนนี้นางนางมาอ้างอ้างถึงผู้พิพากษาหรือท่านตุลาการผู้พิพากษากับตุลาการเดียวกันนะทุกคนคือถ้าแซนถ้าใครได้ยินอย่าอย่าบอกว่าแค่แซนเองเลยนะคือมันมีความไม่มั่นใจเลยนางเอามาอ้างทำไมนางถึงกล้ามาอ้างแสดงนางก็มี power พอที่จะอ้างเอ๊ะ หรือเจ้าหน้าที่เหล่านี้เขาช่วยเหลือกันจริงแม้จะเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ไม่จำเป็นต้องคนมีเงินส่วนมากใช่ไหมอัยการผู้พิพากษาตุลาการเนี่ยจะทุจริตเพราะว่า คนที่เป็นจำเลยหรือคนที่ต้องคดีอะไรพวกนี้เขาเป็นคนมีเงินแล้วก็เอาเงินยัดตุลาการก็ยอมยอมทำในสิ่งที่ไม่ยุติธรรมขึ้นมาเพื่อเงินเพื่อทองนะอ่าแล้วทำไมมันมีจริงไหมอ่ะ อัยการตุลาการผู้พิพากษาเนี่ยช่วยสำหรับคือช่วย ช่วยทุจริตในความเป็นธรรมจริงไหม อะไรคือทุจริตในความเป็นธรรมก็คือช่วยให้ อ่าไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นตรงนั้นจริงไหม สมมุติว่า ความยุติธรรมคือชาวบ้านคนหนึ่งโดน อ่าไม่ได้รับความยุติธรรมแต่พอศาล ขั้นตอนของศาลแล้วคนที่มีเงินคนที่กลั่นแกล้งคนอื่นชาวบ้านไม่ได้รับความยุติธรรม ยัดเงินให้ตุลาการอัยการคือ อ่ากินน้ำหัวแก้วหางแก้วกันหมดละนะ แล้วตกลงสุดท้ายก็พิพากษาออกมาว่า ชาวบ้านไม่มีอะไรชาวบ้านก็ได้รับความยุติธรรมดีไม่เห็นเป็นอย่างที่ชาวบ้านมาร้องเรียนไม่ได้รับความยุติธรรมเลย ทุกคนกลัวจะเป็นแบบนี้ไหมทั้งที่ชาวบ้านไม่ได้รับความยุติธรรมโดยอำนาจเงินจากคนมีเงินกลั่นแกล้งแต่คนมีเงินยัดให้ตุลาการหรืออัยการเหล่านี้จนจนคนเหล่านั้นที่มีเงินน่ะไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครนะชาวบ้านชาวบ้านคุณรู้ไหมคุณไม่ได้โดนกลั่นแกล้งหรอกชาวบ้านก็ พงำ